สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวนะคะ เรามาตามต่อ Ep3 กันนะคะ น้องบอกว่าพี่กุ้งครับ ผมเป็นสิวอุดตัน แล้วสิวอุดตันเวลาหน้างานนะลูก เวลาเราทำงานด้วยฝุ่นนะคะ แบบคือฝุ่นเยอะๆ สิวอุดตันพวกนี้มีส่วนไหมลูกนะคะ มีค่ะนะคะ บอกได้เลยคำเดียวว่ามีนะคะ ทำไมถึงตอบว่ามี เพราะว่าการที่เราเป็นสิวอุดตันได้ง่าย รูขุมขนเปิดกว้างไหมคะ ในเมื่อรูขุมขนเปิดกว้างนะคะ การอุดตันเกิดง่ายไหมคะ เกิดง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคราบเหงื่อคราบไขลคราบแป้งสามารถอุดตันได้หมดนะลูกนะ การอุดตันไม่ใช่อุดตันในวันเดียวนะคะ การอุดตันคือการสะสมนะคะ เป็นระยะเวลานานจนขึ้นเป็นก้อนไขมันนูนๆนะคะ นั่นคือเรียกว่าสิวอุดตันนะคะ พอเป็นสิวอุดตันแล้ววิธีการนะคะ ต่อไปก็คือการเอาออก ถ้าวิธีการเอาออกของเราก็คือถ้าเราทาครีมนะคะ ทับแล้วทับอีกแต่ไม่ได้รับการกดออก ถามว่าในสิวอุดตันเม็ดที่มันนูนขึ้นมันจะยุบลงได้ไหมคะ มันก็ไม่ได้ถูกไหม มันก็จำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็คือต้องกดออกนะลูกนะ แต่ช่วงโควิด-19 กดไม่ได้ทำไง ใช้ครีมก่อนนะลูกนะ ใช้ครีมประคองอย่างน้อยๆนะคะ ก็คือเราไม่เพิ่มจำนวนสิวขึ้นใหม่ แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย สิวใหม่ก็ขึ้นนะลูก สิวเก่าก็เป็นก็เลยเหอะนะลูกนะ ไหวอยู่นะลูกสิวมันไม่ได้เป็นหัวใหญ่ลงเป็นเม็ดเล็กๆ คล้ายเสี้ยนอะแต่ไม่ใช่เสี้ยนพี่กุ้งอยากให้เราตามต่อนะคะ เคสนี้พี่กุ้งก็อยากให้น้องหายเช่นกันนะคะ เรามาตามดูกันว่าเขาจะกดไปกี่ครั้งนะคะ สิวเขาจะหายไหมนะคะ สิวแบบนี้นะคะ พี่กุ้งบอกเลยว่าหายนะคะ ถ้าคุณดูแลเป็น หายได้ไว ถ้าคุณเชื่อและทำตามเรานะคะ เจ็บนะลูก ใช่ไหม พยักหน้านะอ่ะตรงนี้ก็พอแล้วลูก ไม่ใช่ว่าพี่กุ้งเว้นห่างนะลูก อันนี้ก็คือบอกไว้ก่อนนะ เพราะเจ้าตัวเจ็บแล้ว เพราะถ้าเจ็บมันประสิทธิภาพของการกดมัน ไม่ได้อะลูก แต่ในคำว่าพอคือพอแค่ทำคลิปนะคะ แต่เดี๋ยวพี่จะถามน้องอีกทีหนึ่งว่าสู้ไหม ถ้าสู้เราก็จะไปกันต่อนะ โอเค อันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะ หลังจากที่เราเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้ว เราไม่ลืมทำอะไรคะ เช็ดทำความสะอาดผิวตรงนี้นะคะ เอาออกด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มาร์กลดเชื้อสิวด้วยตัวละลายหัวสิว ตัวนี้นะคะจะทำให้หัวสิวหลวมแล้วก็กดได้ง่ายนะคะ ลดการเกิดสิวเสี้ยนได้ดีด้วยนะคะ มาร์กลดแดงด้วยอะโลเวล่าเจลเป็นว่านหางจระเข้ทำให้ผิวตรงกดอะค่ะ ไม่แดงไม่ช้ำง่ายนะคะ มาร์กล้างสารพิษผิวนะคะ ด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวล้างสารพิษสารเคมีสารตกค้างที่อยู่ใต้ผิว เราตามต่อกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ